สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ ขณะนี้เพื่อนๆก็จะได้รับชมโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายนะครับ อ่าวันนี้เราก็จะออกกำลังกายด้าน upper back นะครับ upper back ก็คือหัวไหล่ข้าง หัวไหล่ด้านข้างเนี่ย ให้มันกว้างออก คนเราเนี่ยจะตัวใหญ่ก็เพราะว่า เป็น V shape ได้ก็เพราะว่ามีหัวไหล่ที่กว้างออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมาดูโปรแกรมว่าผมจะเล่นยังไงก็ดัมเบลข้างละห้าโลนะครับ ข้างละห้าโล แล้วก็เล่นไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งต่อเซตนะครับ เล่นไปประมาณแปดเซตนะครับผม อ่ะโอเคครับ เวลาเราเล่นนะเราจะเล่นเหมือนนกกำลังกระพือปีกบินขึ้นนะครับผม มันก็จะได้หัวไหล่ข้างแบบนี้เลยเพื่อนๆ นี่นี่นี่หัวไหล่ข้าง หัวไหล่หัวไหล่เราก็จะมันมันก็จะเปออกแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เขาเรียกท่าอะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าผมเป็นคนที่คิดค้นเองนะครับผม อ่ะดูนะ เวลาขึ้นหายใจออกนะครับ เวลาต้านหายใจเข้าต้านอย่างช้าๆนะครับ อ่ะเพื่อนดู แค่แค่เซตเดียวเนี่ยก็ก็ขึ้นแล้วนะครับผม เวลาเวลาเราเวลาเราดันขึ้นน่ะ ให้เรานึกว่าเรากำลังใช้หัวไหล่เนี่ย ยกดัมเบลขึ้นนะครับ ให้เราให้เราคิดว่าเรากำลังใช้หัวไหล่เนี่ย ยกดัมเบลขึ้นไม่งั้นเนี่ย มันจะเป็นการที่ไปใช้หลังแขนยกขึ้นแทน แล้วมันก็จะทำให้ กล้ามเนื้ออักเสบด้วยต่อไปเซตที่สองนะครับผมอ่ะต่อเลยเนาะ สิบห้าถึงยี่สิบครั้งนะครับ อ่ะโอเคเซตที่สอง สุดยอดมากเลยเพื่อนๆ เออสุดยอดมากเลยครับผมเนี่ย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 หัวไหล่มันก็จะออกแบบเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกหัวไหล่ข้างนะครับ หนาไหมครับทุกคนตัวกว้างไหม โอเคต่อไปเซตที่สามเลยครับผม โอเคครับนำไปใช้ได้เลยเพื่อนๆทุกคน แล้วก็จะมีหัวไหล่ หัวไหล่ที่ กว้างนะครับผมหัวไหล่ที่กว้างแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆทุกคนดูครับผมหัวไหล่ที่กลมสวยแบบนี้เลยนะครับผมโอเคครับ